หนูหิวน้ำขอโทษ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้อะไรพี่น้องอย่าไม่อนุญาตให้ร่วมไลฟ์นะครับ เพราะว่าการจะร่วมไลฟ์ต้องโอนมาก่อน100,000 บาทเดี๋ยวจะให้ร่วมไลฟ์ทันที
บริษัทปิด
100,000แต่วันนี้บริษัทปิด
อุ้ยหล่อจัง
ลินดาเหรอ
เอ้ยจะไปซึ้งเก่งหน้าเลยนี่
สวัสดีครับวันนี้ก็มานั่ง นี่ครับกางเกงพ็อกซี่ฮะ
อะไรคือเก่งพ็อกซี่วะ
เขาเอามาให้ใส่
ที่เขาให้มาไงตอนรี
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราค่อยคิดตังค์เขาทีหลังเนาะ
ใช่เป็นการโปรโมท
แม่คิดตังค์เท่าไหร่ดีพ็อกซี่เอากางเกงไหมผมใส่ เดี๋ยวเราเก็บไปที่พี่ติ๊ก
พ็อกซี่
เดี๋ยวเขาคิดค่าใส่นะ
ติ๊กกลิ่นสี
เออเดี๋ยวเขา
เขาคิดค่าใส่
เดี๋ยวเขาคิดค่าใส่กลับนะ
เขาคิดค่าใส่ด้วยเหรอ
เขาคิดค่าใส่เรานะ
มึงอย่าไปเก็บพี่ติ๊กเลยกูชอบเขา
พี่ติ๊กกลิ่นสี
อ้าว
อ้าว
นะ
อ๋อ
พี่ติ๊กกลิ่นสีนะ
ติ๊กกินสี
อ้าว
คนละคน
คิดล้านหนึ่ง
คนละคน โอ้ย
เอ้ย
แรงอะ
คนเรามันมีกันลำเอียงอยู่แล้ว
ผมไลฟ์อยู่นะพี่
ว้ายตาย
ไม่ไหวเลย
เฉลย
สวัสดีครับ
ว้ายแล้วฉันไม่บอกว่าฉันรักพี่ติ๊ก
ฮัลโหล ฮัลโหล
เขินเลยตี
ฮัลโหลอันเอ จุมเรียบซัวแปลว่าอะไรนะ ผมรักคุณเหรอ
หิวข้าวอ่ะ ลินดา
ผมไม่มีอะไรเลยทุกคนคือพอมาไลฟ์เพื่อแบบว่าเผื่อทุกคนอยากจะเอาไปแบบเล่นในแฮชแท็กอะไรกันเลย
เอ้ยแฮชแท็กอะไรเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชมพู่สวัสดีครับก็กดตะกร้าได้เลยไม่มีอะไรของ
ไม่มี
ไม่มี
อุ้ย 4,000คนว่างกันเหรอฮะไม่มีอะไรทำกันเลยเหรอครับวันนี้วันพุธนะครับทุกคนควรจะต้องทำงาน
วันนี้แฮชแท็กอะไรอ่ะ 4,000 4,000
ยังไม่พักเที่ยงนะครับทุกคน
5,000คนดูละ
ยังไม่พักเที่ยงนะครับสวัสดีครับยังไม่พักเที่ยงนะฮะ ต้องไปนี่ก่อนนะทุกคน
แบบถ้าจะลินปุยต้องรีบไปลินปุยเพราะว่าเดี๋ยวจะรักปุกเรียง
แปลออกหมดเลยคนข้างในอ่ะเขาแปลให้ด้วย ผมแปลได้นะ ว่างเพื่อพี่อยู่เลยแอบเจ็บโอ้ย ผมแค่มานั่งเก๊กหล่อเฉยวันนี้หน้าผมดีเสียดาย วันอื่นผมแปลกๆวันอื่นทรงผมแปลก
เอ้ย
คุณเป็นตัว
ผมที่หมายถึงตัวผมหรือว่าผม
ๆทรงผมมันแปลกๆเลยพี่วันนี้ดีไง
วันนี้เดียว
วันอื่นมันแปลกๆ
10 วันดีกี่วัน
10 วันดีครึ่งวัน
10 วัน
อ๋อโอเค
6,600 คนเดือนหน้า ผมปล่อยอัลบั้มนะครับยังไงช่วยส่งปลาวาฬให้คนละตัวด้วยฮะ
เอ้ย
เป็นกำลังใจให้
ปลาวานมันเท่าไหร่ปลาวานกี่บาทอะ
ไม่ 3,000 สูงสุด
ทุกคนผมมีตังค์กลับบ้านมาทำงานไม่มีตังค์กลับบ้าน
แพงสุดอะ อุ้ยนี่ได้ปลาวานมา
ทุกคนผมมาทำงานไม่มีตังค์กลับบ้าน I come here for work but I have no money to go home to
ลินดาไลฟ์แข่ง
อะไรนะ
go back home อ่ะ Please send sticker
แล้วอันนี้เท่าไหร่ไอโซ
ไม่อันนี้
โอ้ยโซน่าสงสารตัวเองจังเลยทุกคน โอ้ย โอ้ย pity
มาเร็วเดี๋ยวพี่อู๋จะไลฟ์
How pity ต้าอู I have no money
น้าเบียดดิ น้าเบียดจัด
to back home อ่ะ I จะเรีย
อาจารย์
ก Honda มารับอ่ะ Yes ทุกวันนี้เวลาเรียกรถเรียกแอปพลิเคชันมาถ้าไม่ใช่ Honda ผมปฏิเสธ
เชื่อเพราะว่าถ่ายไม่ได้
สุด
เชื่อ
เป็นไงล่ะ
เชื่อเพราะว่า
ๆเห็นมาแล้ว
เราเห็นมากับตา
แล้ววันนั้นอ่ะพี่รู้ป่ะมอเตอร์ไซค์คันใหญ่อ่ะผมให้เขาจอดกลางทางนะ
อ่า
เพราะมันใหญ่มาก <laughs> แล้วมันเหมือนรถใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
ผมพี่ขอบคุณครับพี่ส่งแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งวินต่อ
อ้าว
<laughs> มันไปไม่ถึงสักที
เออก็จริง
แล้วมันแทรกไม่ได้อุ้ยเมียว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 
มันแทรกไม่ได้
เร็วส่งตุ๊กตาเร็วเดี๋ยวเล่นอะไรให้ดู เร็วเดี๋ยวเล่นปลาวาฬเดี๋ยวทำเป็นปลาวาฬให้ดูเร็วทุกคนมาดิ ไม่ได้หลอกเอาจริงๆเดี๋ยวทำให้ดู ทุกคนมาแล้วเมีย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 วสวัสดีแมว
นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห
ขอด้วยขอปลาวาฬหน่อย
ไอ้
ปลาวาฬ
จะเห็นแมงกะพรุนกับ mermaid อันนี้ปลาวาฬขนาดนี้แล้วเนี่ย
ปลาวาฬ
โอ้ยกูจะบ้า
thank you for วานนะไอจุ่มไป3ทีเลย ปลาวาฬ thank you so much ใครอยากดูดาราเล่นตลกมาแล้วส่งมา
ตาย
ล้อเล่นไม่ต้องส่งมาผมแกล้งเล่น
ทุกคนพอแล้วนะ
ทุกคนพออุ้ยอุ้ยโดนไหลอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยสบายจังเลย้
ไอ
โอ๊ยปวดไหล่อุ้ยปังปังปังเฮ้ย ฝากตัวรับใช้หน่อย เฮ้ยถ้าเป็นปืนเมื่อกี้ผมจะฝากตัวรับใช้นาย
ว้ายปะการังมา
ทำอะไรอ่ะ
ปะการังเป็นปะการังเป็นปะการังเป็นสาหร่ายเป็นสาหร่าย อ่ะเป็นอะไรวะ
เป็นอะไรไม่รู้
เออเป็นปลาอยู่ในปะการังนี่ชีหมุนเลยน้อง ชีไม่เอาใครเลยนี่ชีหมุนรอบว้ายนกบินอยู่บนหัวด้วยนะ
อุ้ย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 ต่อยอ๋อ หน้าบวม หน้าบวม
เฮ้ย
หน้าบวม
มีอะไรให้เล่นอีกเหรอ
เหนื่อยอ่ะทุกคน
จริง
เช้าด้วย
ว้ายสวนสัตว์ยีราฟ อีทำอย่างนี้
ไม่เวิร์เหรอ
ใครโทรมา
เออ
ใครโทรมาก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห คนกำลังหารายได้กลับบ้านอยู่ สวัสดีครับพัสดุมาส่งครับ ชัวร์เตียโม thank you
จบ เป็นคำบอกว่าจบ
เห็นไหมวันนี้หน้าผมดีดู จริงหน้าผมไม่ค่อยดีนะครับต้องขอขอบคุณมักเน่ที่ทำให้หน้าผมดี จริงหน้าผมแย่มากผมต้องการผลิตภัณฑ์บำรุงหน้ามากผมก็เสียไปหมดเลย
โอ้โหมันเหมือนรู้ว่ากูกำลังพิมพ์ขายอยู่
โอ้โห
<coughs> ผมกำลังเสีย
นี่
ผมอุ้ยอุ้ย
ว้ายทำไมเนี่ย
เป็นหมา เป็นหมา
เข้าใจเลยนานๆ ตื่นเช้า
เช้ามากอ่ะ
ขอ
เฮ้ยรวยเว้ยปิ้ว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  แล้วนะครับทุกคน
พี่ปิ่น
ดีมาก
จ๋า
ป้ามีส่งงานมาให้หนูเดี๋ยวหนูส่งให้พี่ปิ่น
งานอะไรจ๊ะ
ขายงานกันตรงนี้ไปเลยในไลฟ์นี่แหละ
ใครสนใจพรีเซนเตอร์ติดต่อได้
มังกร
ไหนวะ
อ๋อมังกรอยู่ในปะน้ำว่ะ
อุ้ยโอ้มังกรอยู่ในอันนี้
โอ้ยอย่าตีหัวเนี่ย เหมียวอย่าตีหัว
ทำไมพวกแกถึงชอบดาราเล่นตลกวะกูไม่เข้าใจ
อะไรความรัก
ปิ่นส่งไปแล้วนะ
<laughs> ว้ายมีหมีอยู่ข้างหลัง
น้องประดาว
อุ้ยส่งจุ๊บมัวลูกโป่งโบก
อุ้ยหมา
บอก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 
เหนื่อยอะทุกคน
ทำอะไรฮิปโปโปเตมัส
สนุกเลยดิ ใส่พวงมาลัย ให้ฉันงามนั่น
บุษบาดวงตา
เหนื่อยวะ เหนื่อยกว่าทำงานอีก หล่อไม่เหมือนพี่ต้าอู่เลย
อ้าว
นี่พี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะเห็นไหมอุ้ยอุ้ยครับครับครับกาแล็กซี่ กาแล็กซี่
อุ้ยปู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 มาแล้วมาแล้ว
ทำอะไร พี่ผมจะตีลังกาขอกาแล็กซี่ผมจะตีลังกา กาแล็กซี่
เอ้ย
อยากเห็นเปกาซัสเหรอ
พี่ผมเหนื่อยแล้วพี่
อย่าไอ้มูอย่าทำ
พอแล้วเหนื่อย
ไม่เห็นมีใครส่งเปกาซัสมาเลย
อุ้ยมีลิปเมเบลีนด้วย
มาหมวกสิเลย
ฝากตัวรับใช้นาย ฝากตัวรับใช้นาย ปังมากกินไม่ออกอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไหนบอกไม่มีสมาธิตัดคลิปอะ
ปวดหัว
อะไรกินนะจินเดอเรลล่า
ปวดหัวแล้วตอนนี้
อุ้ยลิป Maybelline Maybelline New York เฮ้ยขอลิป
อุ้ยโบน่ารักจัง
Maybelline ได้ไหมฮะ อ้าวโอ้โตโอโตโอโต Maybelline New York
อุ้ยโดนไข่ล้าน
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตามจำ
ฮัลโหลคุณวีเปิดดูไลฟ์เลยนะคะน้องขายของอยู่
ฝากตัวรับใช้หน่อย ขอ ในพันล้านคนบนโลก งามงามเบบี้ โอ้ตายอายวะเนี่ย คนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงละลายจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นป๊อป
อะไรอ่ะ C. William S Concept Perform Yes ตลกมาก ปัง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  เหงาเหงา จริงๆเมื่อวานนะ อยากจะเมาเรื่องเอสให้ฟัง อยากฟังไหมแชร์ไปให้ถึงด้อมวิลเลียมเอส
ขอเปกัสซัสก่อนหนึ่งตัว
ปีกษัตริย์ก็หนึ่งตัวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง กดใจมาเลยพี่ กดใจมาเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเอสให้ฟัง กดใจมาเลยพี่ กดใจมาเลยถ้าใครอยากฟังเรื่องเอสนะฮะ กดใจมาเลยส่งปีกษัตริย์มาครับ ส่งปีกษัตริย์มา
หยุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในห้องนี้มีดารา สวัสดีครับ
ลงไปแล้วจ้า
ใช่ครับ ใครอยากดูหน้าดาราในห้องนี้ส่งปีกษัตริย์มาฮะ
เอ้ย
ขอพัฒนา
ขอยืมใช้งาน
หยุด
ด้วยค่ะ
หน่อยครับ เป็นมิตรมาก
มิจฉาชีพค่ะ
แล้วเราไม่เฉลยด้วยว่าใคร
จริง
จริง และเราไม่ให้ดูด้วย
ใช่
ปักตะกร้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวตะกร้าจะเป็นสินค้าซื้อฟรีนะครับ ไม่ได้ของราคาประมาณ 1,000 บาท I can't believe I met you in a person. Ooh, yeah, I can't believe I am a person.
อืม
กาแล็กซี่อีกแล้วพอแล้วพี่ ผมอายเขา พอแล้วพอแล้วคนอื่นเยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายสู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ <clears throat> Thank you so much for watching this live. ไม่มีข่าวสารเลยชาว โอ้ ตึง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 
อุ้ยกลางลม
呃，
อันนี้อะไรอ่ะ
茶几好喝，真的好喝，因为在中国
ปลาหมึกน่ารัก
我喝过，很好。ขอให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไป พอแล้วทุกคนผมไม่ได้เป็น NPC นะ 8,000 คนฝากด้วยนะครับผม Next month I'm going to release my new album. It's gonna be like a very, very, very
เพลงเลิศเชียวแหละ
news for me and songs very good, and I have like I cannot but more than one, more than one.
ใช่วันนี้เราก็จะมา
Okay.
spoil เพลงกันค่ะ
นี่คือ spoil เพลง
เอ้ย
ลำตัด
จบ ชอบกินถั่วค่ะ ถั่วตัด มันแอคอะไรวะ
เจอกันนะครับ
มันแอคอะไรวะลำตัด
วันนี้ยังไม่ได้ค่า อุ๊ยสวัสดีครับ วันนี้ยังไม่ได้ค่าสไตลิสต์เลยเพราะค่าสไตลิสต์แพงมาก
จริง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 
จริงครับ
อุ้ยมีมงกุฎด้วยอ่ะ
จริง ข้าวสาร แพงจริง
Maybelline New York.
ไปเถอะยังไม่มีเปกัสซัสเลยไปดีกว่า
<laughs> ไป xin chào xin chào
เปกัสซัส
xin chào อ๋ออยากฟังเรื่องพี่เอสเหรอ คือเมื่อวานนะครับ นัดทานข้าวกัน
พี่เอ็ดดี้นะ
นัดทานข้าวกันครับ แต่ว่าคุณเอสนะครับก็คือแบบติดธุระทันที อย่าเพิ่งบอกเอสนะ ความโชคดีก็คือ เอ้ย เราแบบ
ซึ่งเอ็ดก็ไม่รู้นะเรื่องนี้
ว่ามีกันนะ
คือผมเนี่ยซื้อเค้กเอาไว้จะเซอร์ไพรส์เอสอย่าเพิ่งบอกเอสนะ รอถึงวันนั้นก่อน ถ้าบอกนะ โทษทุกคนเด็กนี้เลยอ่ะ ไม่มาอะไรอีก แต่ผมจะบอก เป็นอยากบอก เพราะ
อ่ะก่อนเล่าเราโฆษณา
ผมซื้อเค้กไว้ อ่ะ ก่อนเล่านะพักโฆษณาแป๊บนึงเติมลิปก่อน
เติมเติมเติมอ่ะเติมเติม ปากแห้งละ
คุณลูกค้าเห็นไหมล่ะ ลิป Maybelline นะ สีอูสีสวยมาก
เมมโมรีอะไร
นิวยอร์ก
เออ
Maybelline นิวยอร์ก
ช่วยกันทำงานเวอร์ธุรกิจครอบครัวอย่างนี้แหละ
ไม่เรียนอะไร
เห็นไหมดูปากสิครับ
มันยังไง
Look at my lips.
อย่าลืมเอาน้ำกลับบ้านอย่าลืมเอาน้ำกลับบ้าน
เฮ้ยสิเห็นไหมล่ะ
อ๋อโอเค ก็คือผมซื้อเค้กมา รู้ไหมเค้กราคาเท่าไหร่
ตัดโฆษณา ให้เขาบอกตัดโฆษณา
เค้กราคา 4,000 บาท
เท่าไหร่นะ
4,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้ากดตรงตะกร้าตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับเอส donate เงินมาให้ครบ 4,000 บาท
แล้วเราจะส่งเค้กให้กับคุณทันที
แล้วคุณเอาเค้กนี้ไปเลยเดี๋ยวผมซื้อเค้กใหม่ เพราะว่าเค้กเก็บได้1วันเท่านั้น ตอนนี้มันอยู่ในตู้เย็นแล้ว แล้วมันเป็นรูปทรงให้มันละลายเลยพี่ มัน
เป็นทรงอะไรรูปทรงอะไรเอออะไร
เสาร์ที่นี้นะครับใครยังไม่ได้บัตรก็ชาป๊อปนะครับ แต่ว่ามันไอ้นี่แล้วนี่โซเอา
โซเอาโซเอาโซเอา
โซเอาไปแล้วจ้า
เสาไม่ใช่
อัน
คือชอบขายมาก
มารอได้เดี๋ยวไปรอชั้นตรงนี้
ไม่เจอ
หน้าฮอตรงลานจอดรถ
อัน
มีขายต่อ
โอ้ Maybelline New York เสียใจด้วยนะครับที่แบบว่า เราไม่ขายอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
เอารถสกูปปี้ขึ้นมาขายข้างบนมาล่ะ
เดี๋ยวพี่
จะไปขับไหม ถ้าอยากขายขนาดนั้นจะขับสกูปปี้หิวข้าว
ไปไปไป
เดี๋ยวมีประชุมไง
พระขี่
เนี่ยอย่าเอ้ย น้องไอ้น้องอย่า
เวฟ
เออ
ส่วนพี่เจฟนั้นนะชอบขี่ PCX
เออแล้วอะไรต่อ
เออ
แต่ตาอูชอบขี่สกูปี้
เออ ทำนองยังไงมายัง
เขาถอดออกแล้ว
อะไรเข้ากัน
เขาบอกว่าเออก็ขายก็ถูกแหละแต่ไม่ชอบเพลงเท่าไหร่
ไม่นึกพี่แอมโทรมาว่าไม่เข้า
โทรมา บอกว่า
ทำนอง
เพลง
เพลงน้องแปลกๆค่ะสัมผัสไม่ถูกเลยแม้แต่นิดเดียว
พี่แอมโทรมาพอดีบอกว่าอยากให้เคลียร์หน่อย
ดาราดาราสาขาสอง
ครูภาษาไทยบอกไม่ถูกต้องเลยครับ
จริงนาราสาขาสอง
โอเคครับ
ไปเรื่อยขาย
อะไร
ขายของ
ที่วิ่งไป
ขายได้ทุกอย่าง
รถล้มอ่ะที่ตากฝนไปอ่ะคือทำ
เออ
พรีเมียม
ตั้งใจอ่ะ
พอพี่กินตั้งใจ
แองเจลิก้าแองเจลิก้าน้องไม่ตามข่าวสารเลยเหรอหนูช่วยตามข่าวสารหน่อยนะ
เออ
อันนี้พศอะไรครับพี่
แปด
68 68แล้วนะครับ2568นะ
ทำไม อย่า
ให้เขาไปหาเอง
เออ
ตอบแค่เองเจล่าคนเดียว
อย่า
ครับ Hi from Philippines Hello Ti amo Ti amo สวัสดีครับ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ Love you หล่อกินคนน่ะ
ไม่บอกหรอก
เซอร์ไพรส์
กินใครดี
เฮ้ย
สวัสดีโบลิเวีย Hello from Bolivia พี่เห็นเอสเห็นแล้วเซ็กซี่เกินพี่ทุกคนเลยในนั้นที่เต้นละลายเซ็กซี่เกินผมดูแล้วผมเขิน นะฮะ ขอบคุณที่เอาเพลงผมไปเต้นนะครับผมได้ส่วนแบ่งมา อย่างนั้นผมได้ส่วนแบ่งให้ผมได้ส่วนแบ่งจาก เพลงผมบ้างนะ ปีละ 3,000 5,000 ก็ยังดี
อุ้ยอย่าก้มเยอะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวผมมันทิ่มคนดู
ไม่นะ อุ๊ย อันนี้คือขับรถไปไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกเลยนะครับ
ถูกตำรวจไม่จับ ค่ะ
Xin chào các bạn. Yes, I'm done working today. For the next, I'm going to rehearsal for this Saturday concert.
โอ้ยอยากจะคลิปนี้
พี่อู๋ก็ถามว่า TikTok มีพรีเมียมไหมคะเขาจะซื้อ
ซื้อไป
ข้ามโฆษณาไปเลย
ซื้อไปทำอะไร
พรีเมียมเหรอ
ออกข้ามโฆษณาเหรอ
อยากซื้อจริง
ไม่ได้นะครับ
โฆษณาเข้าก็เยอะเกินก็เลยอยากข้าม
มีซื้อ
เพราะโฆษณาคือ
ลูกค้าซื้อเยอะเกิน
ส่งเปกาซัสไม่มีโฆษณาเลย
ไม่ มันไม่มี
วิพรีเมียม
โฆษณาถ้าอยากรีมูฟโฆษณาทุกคนส่งไปกษัตริย์
ตรงเลยนะเอก
เปกาซัส
พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอกสารอะไรอ่ะ
คือที่ผมพูดมาทั้งหมดอะผมล้อเล่นนะ เออผมใช่ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าอยากได้เงินแฟนคลับขนาดนั้น แต่มีความอยากได้อยู่บ้าง เพราะว่าวันนี้จริงๆมาหาแค่ค่ารถกลับ
เย้วันนี้เราจะมีคนเลี้ยงข้าวแล้ว
น้อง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 
น้องนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับไม่ใช่ รถผมอะน้องน้องขาวชื่อเลยนะผมลืมชื่อไปแล้ว
น้องขาวอุ้ยสิ
ลืมชื่อมันไปแล้วด้วยซ้ำเพราะไม่ได้ขับเลย ครับไม่มีอะไรครับ
เอา
ใช่ค่ะไม่มี
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
อะไรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเข้าได้ค่ะ
โอเค ไปก่อนแล้วฮะ ครับ เพราะว่าต้องไปแบบล้างหน้าไปสระผมเลยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
หาค่ารถตัวเครื่องบิน
แต่ช่วงนี้แบบว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยากทานวิตามินครับ
ล้างนงล้างหน้า
แล้วก็
เธอเขาบอกว่าหาค่ารถหรือหาค่าตั๋วเครื่องบิน
ค่ารถค่ารถค่ารถ สมัยนี้มันเศรษฐกิจมันแพง
เศรษฐกิจแพง
แต่ตะกี้มันแพงเลยเหรอ
แต่ว่า
เศรษฐกิจไปเลย
เออตะกี้แพงเลยพี่
เอาดิเอาดิ
พี่ปิ่นปีนี้เรามีไปกวางโจวปะ
อยากไปก็เดี๋ยวบอก
เอ้ย
เออ
เปกาซัสก่อนได้
เอาไง
อยากไปที่ไหนบอกมา
ไปแน่
ตามสั่งเวอร์
เดี๋ยวบอกให้
เออส่งเปกาซัสมาได้
เออตามสั่ง
เพราะอยากไปกวางโจว
ไป
อย่าไปพิษณุโลก
ได้ เดี๋ยว
นครปฐม
อยากไป
บอกให้ฮอนด้าสกูปปี้พาไป
ใจ
โอเค
อยากไปสมุทรปราการค่ะแค่นี้พอใกล้
Ti amo
น่าจะขับเอง
ๆเดี๋ยวกลับไปเองนะ
ฟังอัลบั้มใหม่นะครับ มาชนบ้างพี่
มาเรามา spoil เพลงกันดีกว่าเรามา spoil เพลงกัน
<coughs>
โอ้ย ขนลุกสู้จะเป็นอย่างนี้น้อง ขอโทษค่ะ
บอกให้เธอ show me
อย่าเพราะมันหลายคน
yeah มุก
อย่า
มุก
หมดเลยนะ
อะไรผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วผมว่าเชื่อว่าทุกคนไม่เชื่อหรอก
เออ
หรือเชื่อไปทุกคนก็ล้ม
ฟังนะฟังนะตอนนี้มึงพูดอะไรอ่ะเชื่อหมดเชื่อร้อยเลยอ่ะ
เอ้าแต่ว่าเขาไม่เคยจับ spoil ผมได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะ
เอ อ
ตอนนี้จับได้แล้ว
เราติดตลกเกินน้อง
ใช่ ผมไม่ได้ตลกนะ ผมไม่ได้ตลก
แต่ ตลกติดเรา
ตลกติดเราเป็นแมวเป็นกระต่าย
นี่ อาริกาโต
ขอบคุณครับ
แม่กู
เออ อะไรอยากขยับ ทำไมอ่ะ ไหนนะ อ๋อ ขอบคุณนะทุกคนไปแล้วนะ สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ Love you everyone. See you next time. Bye bye. I have to go already. Bye. วันนี้มันได้จริงๆผมปกติมันแปลกๆเฮ้ย